เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเกมที่ 12 ประจำเช้าวันเสาร์ที่ 29 ตุลากันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่าแวร์เดอร์เบรเมนเปิดบ้านเฉือนเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป 1-0 จากการทำประตูของนิคลาสฟูครัก นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยเบรเมนขยับมาอยู่อันดับที่ 6 ของตารางหลังจากเก็บเพิ่มเป็น 18 คะแนน ส่วนแฮร์ธ่าเบอร์ลินอยู่อันดับที่ 13 มี 11 คะแนนเหมือนเดิม ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็เป็นนิคลาสฟูครักของเบรเมนที่ซัดไปแล้ว 9 ประตู กลับมาส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปวันเสาร์นี้นะฮะ 29 ตุลาคมก็จะมีไบเยิร์นเปิดบ้านเจอไมน์ ไลป์ซิกพบไบเออร์ สตุตการ์ดเจอกับเอาส์บวก วอล์ฟบวกเปิดบ้านพบกับโบคุม แฟรงก์เฟิร์ตก็จะเตะกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ วันอาทิตย์ที่ 30 ตุลามีอูนิโอนเบอร์ลินเปิดบ้านเจอโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค ชาลเก้พบไฟบวก แล้วก็โคโลนพบกับฮอฟเฟนไฮม์ เรามาดูผลบอลลาลิก้าสเปนเกมที่ 12 ประจำเช้าวันเสาร์ที่ 29 ตุลากันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่ามาโยกาเปิดบ้านเสมอกับเอสปันยอนไป 1-1 เจ้าบ้านเนี่ยนำไปก่อน 1-0 จากเวดัสบูริกี้ฮะก่อนที่ทีมเยือนมาตีเสมอได้จากโจเซ่คาร์ลอสลาโซ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยมาโยกาอยู่อันดับที่ 12 มีเพิ่มเป็น 13 คะแนน ส่วนเอสปันยอนก็ขยับมาอยู่อันดับที่ 13 ฮะหลังจากที่เก็บเพิ่มเป็น 11 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็ยังคงเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไป 12 ประตู และเดี๋ยวเราส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไป คืนวันเสาร์ที่ 29 ตุลาก็จะมีอาร์เมเรียเปิดบ้านเจอเซลตาบิโก กาดิสพบแอตมาดริด เซบีย่าเจอราโยบาเยกาโน แล้วก็บาเลนเซียพบกับทางบาร์เซโลนา วันอาทิตย์ที่ 30 ตุลามีโอซาซูน่าเจอกับเรอัลบายาโดลิด เรอัลมาดริดเปิดบ้านพบจิโรนา แอตเลติกบิลเบาพบกับทางบีริว แล้วก็โซเซดัดจะเตะกับทางเรเบเตส ก่อนปิดท้ายด้วยคืนมันเดย์ไนท์ฮะระหว่างเอลเช่เจอกับทางเกตาเฟ่ เรามาดูผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเกมที่ 13 ประจำเช้าวันเสาร์ที่ 29 ตุลากันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่าลองเปิดบ้านถล่มตูลูสไป 3-0 นะฮะ วันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากโลอิสโอเพนดาที่ซัดแฮตทริกไปเลย นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยลองอยู่อันดับที่ 2 ของตารางเก็บเพิ่มไป 30 คะแนนไล่จี้จ่าฝูงปารีสเหลืออยู่แค่ 2 คะแนน ส่วนตูลูสอยู่อันดับที่ 10 ฮะมี 16 คะแนนเหมือนเดิม ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นคีแลน เอ็มบัปเป้ที่ซัดไป 10 ประตู และเดี๋ยวเราส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไป คือวันเสาร์ที่ 29 ตุลาก็จะมีปารีสเปิดบ้านเจอกับทางทรัว แล้วก็สตาร์บุกพบมักเซยวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลามีออกแซเจอกับอาชักซิโอ เบรสพบกับแลง โมนาโกเปิดบ้านเจอองเช่ น้องจะพบกับเครมองฟุต แลนเปิดบ้านเจอกับมงปริเย่ ลอริยงพบนีส แล้วก็ลียงพบกับทางลิว เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเกมที่ 17 ประจำเช้าวันเสาร์ที่ 29 ตุลากันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่าเบอร์มิงแฮมเปิดบ้านเอาชนะควีนส์ปาร์คไป 2-0 นะวันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากอาสตันทัสตี้กับเอมมานูเอลลองเกโล แต่ก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยควีนส์ปาร์คก็ยังอยู่อันดับที่2ฮะมี 30 คะแนนเหมือนเดิม ส่วนทางเบอร์มิงแฮมขยับมาอยู่อันดับที่ 11ฮะหลังจากเก็บเพิ่มเป็น 23 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็มีออสการ์เอสตูบิยานจอร์จซาเจนเบนดีเอสเจโรดิเกสแล้วก็เจอรี่เวสที่ซัดไปคนละ 8 ประตู และเดี๋ยวเราส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปค่ำคืนวันเสาร์ที่ 29 ตุลาก็จะมีบริสตอลเปิดบ้านเจอโซนซีเวสต์บรอมพบเชฟยูเบอร์ลี่เปิดบ้านเจอเรดดิ้งคาร์ดิฟจะเจอกับทางลอตเทแฮมโคเวนที่พบทางแบ็กพูลฮัตเตอร์ฟิลด์ทาวน์เปิดบ้านเจอมิลวอลเฮาเจอกับแบ็กเบิร์นลูตันทาวน์เปิดบ้านเจอซันเดอร์แลนด์นอริชซิตี้จะพบกับทางสโต๊กซิตี้เพรสตันเจอมิดเดิลสเบอร์วิแกนก็จะเปิดบ้านเจอกับวัตฟอร์ด เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกT1นะฮะนัดที่ 11 ประจำวันศุกร์ที่ 28 ตุลากันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่าโปลิศเทโรเปิดบ้านเฉือนเอาชนะหนองบัวไป 2-1 วันนี้เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากมาร์คแลนดี้บาโบแล้วก็ไอแซคฮอนนี่ฮะส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจากบาลอสเทเดลี่ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดของทั้ง 2 ทีมเนี่ยโปลิศเทโรก็อยู่อันดับที่ 8 เก็บเพิ่มเป็น 15 คะแนน ส่วนหนองบัวยังอยู่อันดับสุดท้ายของตารางฮะมีแค่ 4 คะแนนเท่านั้นเอง ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นดานิโลกับโกลันคาซิกที่ซัดไปคนละ 8 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปฮะวันเสาร์ที่ 29 ตุลามีประจวบเปิดบ้านเจอขอนแก่นชลบุรีพบสุโขทัยแล้วก็ BG จะเจอกับลำปางวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลามีลำพูนพบเมืองทองท่าเรือเปิดบ้านเจอเชียงรายนครราชสีมาพบกับราชบุรีแล้วก็บุรีรัมย์เจอกับแบงคอก เรามาดูกันที่ผลฟุตบอลไทยลีก 2 หรือT2 นัดที่ 11 ประจำวันศุกร์ที่ 28 ตุลากันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่าอุทัยธานีเปิดบ้านเสมอกับเกษตรศาสตร์ไป 1-1 เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากณัฐพลเปี่ยมปายนะฮะก่อนที่เจ้าบ้านมาตีเสมอได้จากเกนโตนากาซากินั่นเองนะครับก็แบ่งกันไปทีมละแต้ม นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยอุทัยธานีกับเกษตรศาสตร์อยู่อันดับที่ 13 แล้วก็ 14 มี 11 คะแนนเท่ากัน และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปฮะวันเสาร์ที่ 29 ตุลามีกระบี่เปิดบ้านเจอกับนครศรีแพร่พบกับคัสตัมยูไนเต็ดเชียงใหม่ FC เปิดบ้านเจอกับสุพรรณสมุทรปราการพบชัยนาทวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลามีนครปฐมเปิดบ้านเจอเชียงใหม่ยูไนเต็ดระนองพบตราดอุดรเจอกับราชประชาแล้วก็ระยองเปิดบ้านเจออยุธยา เดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้นะฮะก็จะเหลือลีกอังกฤษกับอิตาลีนะฮะเริ่มที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เย็นวันนี้ฮะโอ้โหบอลเตะเพียบเลย 6:30 ฮะมีเลสเตอร์เปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้คู่3ทุ่มมีบอร์นมัธเจอสเปอร์เบรนท์ฟอร์ดพบวูฟไบรตันเจอเชลซีคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอซาแธมป์ตันนิวคาสเซิลก็จะเตะกับแอสตันวิลล่า 5:30 มีฟูลแลมเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันแล้วก็คู่ดึก 1:45 น.ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับลีด และลีกเซเรียอาอิตาลีนะฮะก็จะมีนาโปลีเปิดบ้านเจอซาสซูโอโลเลเช่พบยูเวนตุสแล้วก็คู่ดึกเป็นอินเตอร์พบกับซามโดเรีย